สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอนำทุกท่านนะครับมารับชมการถ่ายทอดสดครับศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเกมที่สนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครับวิทยาเขตอุดรธานีครับเจ้าถิ่นทีมยักษ์แสดครับอุดรธานี เอฟ ซี วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของนาคามรกตครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เอาครับเริ่มเกมครับ อุดรธานี เอฟ ซี พบกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ เปิดลูกนี้แล้วก็มงย้อยๆโอ้โหชนคานครับ
อุ้ย อืม
แล้วจังหวะนี้บอลออกหลังไป
เนี่ยครับ แล้วจังหวะขึ้นมงนี่แบบโอ้โหกะให้ย้อยลงเลยนะครับแม่แต่ว่าไปชนคานเลยครับลูกนี้
โอ้มงเสยกลับหลังนะครับมัคควันเปิดลูกนี้
อือหือ โอ้
โอ้สไลด์ไม่ฟาวโอ้โห้และยันลูกนี้ครับอ้าแล้วก็เป็นอุดรได้ฟาว
โอ โอ้โหนี่ครับภาพช้าครับจังหวะที่โอ้โหชาคริตเข้า เนี่ยครับจังหวะแรกเนี่ยครับจังหวะแรกนึกว่าผู้ตัดสินจะเป่าแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่เป่าครับมาเป่าจังหวะที่มัคควันนี่เข้าจังหวะที่สองครับ
สะกิดนิดหนึ่งโอ้โหแล้วผู้ตัดสินให้ใบแดง
โอ้โอ้โห
ให้ใบแดงเลยครับ ณัฐกิจ เปิดเข้าไปลูกนี้เอาเตะวืดแล้วก็จังหวะนี้เข้าช้าแล้วแก๊กฮูล่ายิงเข้าไปเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับ
ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับอุดรธานี
เอาแล้วครับ อุดรธานีครับขึ้นนำไปแล้วครับจากเกรกฮูล่าครับ แม่ชมภาพช้าครับจังหวะที่ณัฐกฤตครับเปิดด้วยซ้ายเข้าไปโค้งๆแล้วเนี่ยครับสกัดกันไม่ดีครับบอลมาเข้าทางของอโนชูยิงจังหวะแรกก็ไม่ดีนะครับแต่ว่ามาเข้าทางของเกรกฮูล่านี่ยิงสวนตูมเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับจังหวะนี้ ซัดด้วยขวาเต็มๆครับ
โอ้โห
โอ้โหจะไปเหลี่ยมไหนนะครับ
ยึกยักแล้วก็เป็นอ่องกองมันครับสุดท้ายปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบเสียบใต้คานเหมือนกันครับ
เอาโอ้โห อืม
ตอนที่เหมือนจะแย่งกันนี่ไม่รู้ว่าสูตรหรือว่า
<laughs>
ยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ผู้บรรยายยังงงเลยครับไม่รู้ใครจะยิง สุดท้ายเนี่ยครับเก้าบาทสองเก้าแล้วปั่นเลยครับโอ้โหอ่องกองมัน
โฟดิน ยกบอลขึ้นมาทางขวาอ่องกองมันครับ หลบไปแล้วโอ้โหซัดเสาแรกแต่ว่าอนุสิทธิ์เซฟครับลูกนี้
โอ้ โห โอ้โหยิงดื้อๆเลยนะครับแม่ ต้องดูกระชากเข้ามาลูกนี้แล้วเข้าขวาจริงเลยครับโอ้โหแล้วตรงกรอบด้วย
โอ้พุทธศิลป์ ปานวีดหมดครึ่งแรกไปเลยครับก็เป็นทางอุดรธานีครับเจ้าถิ่นนำเกษตรศาสตร์อยู่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่องกองมันหนุนไปอีกทีหนึ่ง บอลตกพื้นแล้วก็ไหลมาได้ยิงครับลูกนี้แล้วก็ปัด
โอ้โหอนุสิทธิ์
ไม่มีตัวซ้ำครับ
เกือบจะเป็นประตูครับแต่คนนี้ครับโอ้โหปัดมือเดียวออกมาเลยครับ ชมภาพช้าครับ โชว์ยิงครับไปฉลับนิดนึงครับโอ้โหบอลมันเปลี่ยนทางด้วยครับแต่ว่า ปฏิกิริยาของอนุสิทธิ์นี่ยังยอดเยี่ยมครับ
อนาวินครับ เปิดมาเสาแรกได้โขกเช็ดลูกนี้โอ้โหชาร์จแล้วก็ข้ามคาน
โอ้โห เนี่ยครับจังหวะที่ โฉบมาหม่งจังหวะแรกเนี่ยครับมันโดนไม่เต็มครับแล้วบอลมันเลยไปถึงเกรคูล่า เข้าชาร์จจังหวะสุดท้ายก็ไม่โดนครับแม่โดนนะครับแต่ผมโดนไม่มันโดนใต้บอลไปนะครับ
อนุสรณ์ครับเปิดยาวขึ้นมา ไม่ดีแล้วโดนยิงสวนลูกนี้โอ้โหเกือบไปอีกแล้วครับต้องปัดครับ
โอ้โห อนุสิทธิ์อีกแล้วครับนี่อีกแล้วครับยิงไกลๆแบบนี้ครับแม่อนุสิทธิ์พุ่งปัดครับมือเดียวด้วย โอ้โห
โอ้ วางเท้ายิงดีเนี่ยครับออกกองมัน
เนี่ยครับ เต็มเต็มเลยครับลูกนี้แต่คนที่เต็มกว่าคนนี้ครับอนุสิทธิ์ครับ
อาโนมาอีกแล้วครับทางซ้ายแตะหลบไปลูกนี้ยังได้อยู่ครับเข้ามาในเขตโทษแล้วเปิดมาอนุสิทธิ์ปัดไม่ดีแล้วก็เป็นโอ้โห
โอ้โห เอาจนได้ครับ
เกตฮูล่าครับใช้เข่ายิงเข้าไปง่ายๆครับสองศ
โอ้โหู
นย์
จังหวะที่ นะครับอนุซูสลัดหลุดณัฐพงษ์เข้ามาครับแล้วอนุสิทธิ์ครับปัดชกออกมาเข้าทางเกรกคูล่าพอดีครับ ใช้เข่าแตะบอลเข้าไปเลยครับ
โอ้แล้วสัญชาตญาณครับดาวยิงของแท้ครับ ใช้เข่าแทงเข้าไปเลยครับ ตัดเข้าในคืนกลับมาก่อนครับ แทงลูกนี้บอลยังอยู่ที่นนทวัฒน์ เปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งหม่งตั้งไปครับพิษบูแล้วอ่านครับคิมฮงหลุดไปจิ้มไล่มาครับหนึ่งต่อสองครับเกษตรศาสตร์ครับโดยคิมฮง
โอ้โห นี่ครับเปิดเข้ามาแล้ว มาสกัดกันไม่ดีนะครับ แล้วเป็นคิมฮงที่เติมเกมรุกขึ้นมาได้บอลก่อนจิ้มเข้าไปเลยครับอ๋อนี่ครับเป็นพิทบูครับที่หม่งชงมาให้ จริงๆจะหม่งชงให้ครับ โตโต้นะครับแต่ว่ามันแรงไปแล้วบอลมาเข้าทางพอดีเลยครับ
ถือว่าคิมฮงมาเร็วนะครับ ประตูต่อไปนี่สำคัญเลยนะครับเตะมุมครับอนาวิน เลยไปเจษดายิงลูกนี้โอ้โหปัดอีกแล้วครับอนุสิทธิ์
โอ้โหอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้ที่
ถีบตามอยู่ครับแต่แพ้นี่ก็
นี่ถ้าถ้า ถ้าเสมอนี่ได้เลยนะ
ครับ
เนี่ยครับดูเลยครับ โอ้โหแล้วลูกจังหวะที่แกเสียนี่มันสุดวิสัยจริงๆนะ สองประตูเลยครับเนี่ยจังหวะยิงของเกษดาลูกนี้ครับโอ้โหอนุสิทธิ์
เปิดมาที่ว่างโอ้โหแล้วเจษดาครับขึ้นมา สามสี่ คนแล้วครับอุดร ลูกสามมาไหมเจษดาตั้งป้อมยิงโอ้โหเซฟอีกแล้วครับอนุสิทธิ์
Man of the Match ได้เลยนะครับเนี่ยครับแล้วปฏิเสธสองครั้งแล้วนะครับเจษดาก็ยิงเหลี่ยมนี้ด้วยนะครับทีแรกนี่ครั้งนี้ครั้งที่สองก็เหลี่ยมนี้ครับอนุสรณ์ครับไปฟาวเมื่อสักครู่นี้เอาแล้วเกรกูล่าได้จังหวะยิงครับฟิวอยู่คนหนึ่งโอ้โหแฮตทริกหรือเปล่า
โอ้
โอ้โห
โอ้ได้แฮตทริกเฉยเลยครับเกรกฮูล่าครับ จังหวะสวนมา วันนี้เกมทั้งเกมนี่แทบไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าโผล่มานี่ยิงประตูเลยครับ
โอ้โห
ดูครับมาเดี่ยวๆเลยนะครับลากลุยมาแล้วนิ่งด้วยนะครับยิงโอ้โหอนุสิทธิ์ก็ไม่ไหวครับจังหวะนี้
พยายามปัดแล้วด้วยนะครับอนุสิทธิ์นี่ปัดโดนนะครับแต่ว่าความแรงของบอลด้วยครับ มันก็ยังไม่พ้นกรอบประตู
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหทำได้ครับ ยักษ์แสดอุดรธานีครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะเกษตรศาสตร์ไปสามประตูต่อหนึ่งครับ